ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะอธิบายโจทย์ของโปรเจกต์เล็กๆ ที่เราจะทำซึ่งจะได้นำความรู้ของวิชา Numerical Method มาใช้นะครับโปรเจกต์นี้ก็คือโปรเจกต์ Mars Landing นะครับก็คือ การนำยาน เราเรียกว่า Mars Lander ก็คือยานที่ใช้ในการลงดาวอังคารนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะจำลองการเคลื่อนที่ในการนำยานสำรวจดาวอังคารลงจอดนะครับหรือว่าใช้ในการเคลื่อนที่ยานสำรวจดาวอังคารหรือว่า Mars Lander นะครับเป้าหมายนะครับก็คือให้ bring the Mars Lander ก็คือยานสำรวจดาวอังคารเนี่ยจากจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายทางโดยใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับโดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยก็จะกำหนดให้เป็นจุด x 0 y 0นะครับแล้วก็จุดปลายทางนะครับก็จะเป็น x 3 y 3นะครับแล้วก็ x 1 y 1แล้วก็ x 2 y 2เนี่ยจะเป็นจุดที่เรียกว่า checkpoint นะครับก็คือพยายามนำยานเนี่ยเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อให้ เป็นจุดที่ควบคุมว่า เส้นทางให้ยานเคลื่อนที่ไปในระยะ ในแนวทางแบบ ที่โจทย์กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพิกัดให้อยู่ 4 พิกัดด้วยกันนะครับ x 0 y 0 x 1 y 1 x 2 y 2แล้วก็ x 3 y 3นะครับโดยที่จุดปลายทางก็คือ x 3 y 3พารามิเตอร์ที่ใช้ในการควบคุมนะครับก็คือการทำให้ยาน ควบเคลื่อนที่เนี่ยมีพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับพารามิเตอร์อันแรกเนี่ยก็คือแรงที่เกิดจากตัว ขับเคลื่อนหรือ thruster นะครับที่ จะออกเป็นแรงโดยที่แรงนี้เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1,000 นิวตันนะครับกำหนดไว้ให้มีค่าระหว่าง 0 ถึง 1,000 นิวตัน แล้วก็เทตาเนี่ยก็คือมุมนะครับซึ่งมุมเนี่ยจริงๆมัน เกิน จะอยู่กำหนดในช่วงยังไงก็ได้แต่ว่าขอให้ใช้เป็นลบ180ถึง180 องศาละกันนะครับเช่นถ้าเกิดว่ามันเกินจาก180 องศาไปเป็น181 องศาเนี่ยก็ให้เรียกว่าเป็นมุมลบ89 องศาแทนนะครับเพื่อให้ เวลานำไปพอตกราฟเนี่ยมันไม่เกินจากขอบ ไม่เกินในช่วงกราฟไปมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นมุม 5,000 องศาจะต้องคำนวณย้อนกลับวุ่นวายนะครับเพราะนั้นก็กำหนดชัดๆเลยลบ180ถึง180 องศานะครับตัวยานนะครับอันนี้ก็คือรูปของ free body diagram ที่เกิดขึ้นก็จะมีแรงที่มากระทำก็ได้แก่แรง mg นะครับก็คือน้ำหนักที่ลงโดยที่ m นะครับมวลของยาน ตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนัก 200 กิโลกรัม แต่ว่า G ของใน ดาวอังคารเนี่ยมี G น้อยกว่าโลกนะครับ มี G อยู่ที่ 3.721 นะครับ ให้ใช้เลขนี้นะครับ นี่เลขจริงของ gravity ที่ดาวอังคารนะครับ โดยที่แรง F จะต้องน้อยกว่า 1,000 นิวตันเสมอนะครับเรามีแรง thrust ที่จำกัดนะครับ ทีนี้ แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำมุมสามารถหมุนได้รอบตัวนะครับ เราสามารถปรับ ทิศทางของแรงว่าจะยิงไปทางไหนก็ได้นะครับ โดยที่มุมก็คือมุมเทตานะครับ เงื่อนไขในการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับ เงื่อนไขเริ่มต้นเนี่ยเป็นเงื่อนไข fix เพราะว่าตอนเริ่มเวลาเท่ากับ 0 เราจะมีเงื่อนไขว่า x 0 y 0นะครับ ก็จะเท่ากับ 0 เสมอ จริงๆ ผมควรเขียนว่า 0 0 นะครับ x 0 y 0 เป็น 0 ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ velocity นะครับ ก็ให้มีค่าความเร็วเป็น 0 นะครับ ความเร็วก็คือ x dot นะครับในแกน x แล้วก็ y dot ในแกน y นะครับ ทั้งคู่ยกกำลังสองแล้วก็บวกกันถอด square root ก็จะได้ความเร็วที่เป็นสเกลาออกมานะครับ ให้มีความเร็วเป็น 0 ตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ เงื่อนไขในการสิ้นสุดนะครับ ก็คือให้ ระยะของมันนะครับ ให้ปลายทางเนี่ยไม่ต้องไปที่ x 3 y 3เป๊ะก็ได้ แต่ขอให้ x 3 y 3เนี่ยอยู่ภายในรัศมี 5 เมตรนะครับ เป็นใช้ได้ แล้วก็ให้ velocity และนะครับ และ velocity ความเร็ว มีความเร็วไม่เกิน 1 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นจะมาแบบ เร็วๆล่วงลงมาเลย แล้วก็มาถึงที่ตำแหน่งที่ต้องการไม่ได้นะครับ จะต้องให้ชะลอเข้ามา แล้วก็ มาอยู่ในรัศมี จุดจอดเนี่ย ให้มีความเร็วไม่เกิน 1 เมตรต่อวินาทีนะครับ สมการที่เราใช้นะครับก็เป็นสมการที่มาจาก equation of motion นะครับ ก็เป็น mx dot dot เท่ากับ f cos theta นะครับ นี่ก็คือ summation f ในแกน x เท่ากับ mx dot dot นะครับ หรือความเร่งในแกน x แล้วก็ my dot dot เท่ากับ f sin theta ลบ mg นะครับ ก็ 2 สมการนี้ ก็เอามาใช้ในการคำนวณเพื่อหาการเคลื่อนที่ของมัน ซึ่ง เวลาที่เราใช้คำนวณเนี่ยเราก็แปลงเป็นระบบสมการอันดับหนึ่งก็จะมี 4 สมการนะครับ เมื่อทำเสร็จนะครับให้ ตอบแล้วก็ test ระบบนะครับ โดยที่แสดงว่าระบบเราทำงานได้ด้วยกราฟ 3 กราฟนะครับ กราฟแรกก็คือกราฟ x กับ y นะครับ ให้เป็นบอกว่าเริ่มต้นจากตำแหน่งแรกนะครับ อันนี้คือสมมติอันนี้คือ 0 0 นะครับ แล้วก็ให้มันเคลื่อนที่ไป อันนี้จุด checkpoint ที่ 1 จุด checkpoint ที่ 1 จุด checkpoint ที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 คือจุดปลายทางนะครับ แล้วก็ให้พลอตกราฟ checkpoint ก็ให้พลอตเป็นจุดสีแดงนะครับ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ path จะเป็น ให้พลอตด้วยกราฟสีน้ำเงินก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสีอื่นก็ได้ที่เป็นคนละสีกันนะครับ แล้วก็พลอตให้เห็นเป็นเส้นว่ามันผ่านไหม อาจจะไม่ผ่านจุด checkpoint พอดีไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ปลายทางถ้าเงื่อนไขมัน ตรงกันกับที่กำหนดก็หยุด การ simulation ก็แสดงว่ายานลงจอดได้สำเร็จนะครับ ถ้าสามารถทำเป็นแอนิเมชันได้ให้เห็นการเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้น แล้วก็ เคลื่อนที่ไปถึงจุดปลายได้จะยิ่งดีเยี่ยมเลย จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ทำแอนิเมชันไม่สะดวกจะใช้เป็นแค่กราฟเหมือนในรูปนี้ก็โอเคนะครับ กราฟที่2นะครับ จะเป็นกราฟที่ใช้บอกความเร็ว แล้วก็ระยะทางไปในกราฟเดียวกันเมื่อเทียบกับเวลานะครับ เราจะพลอต3กราฟในรูปเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยจะต้องพลอตด้วยฟังก์ชัน subplot นะครับ โดยที่พารามิเตอร์ที่ใช้ก็คือ3แถวแล้วก็1คอลัมน์นะครับ ใช้ฟังก์ชัน subplot 3,1 นะครับ กราฟที่ 1 เป็นกราฟของระหว่างแกน x กับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแกน x ต้องเริ่มต้นที่ 0 แล้วก็จุดปลายอันนี้ก็คือ x 3นะครับ x 3ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่ว่าก็ให้เห็นว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับ ส่วนเส้นประตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไร ถ้ามีก็เห็นชัดดีว่า x 3เป็นเท่าไหร่นะครับ y กราฟต่อมาก็คือ y เทียบกับเวลานะครับ ที่จุดปลายตรงนี้จุดเดียวกันก็ควรจะมาที่ y 3ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือความเร็วกับเวลา ก็ควรจะเริ่มต้นที่ความเร็วเป็น0แล้วก็จบท้ายที่ความเร็วใกล้ๆ0หรืออย่างมากก็คือไม่เกิน 1 เมตรต่อวินาทีตามที่โจทย์กำหนดนะครับ3รูปนี้เป็นกราฟที่2นะครับ แล้วก็กราฟสุดท้ายนะครับก็คือกราฟที่ใช้ในการบอกว่าเราใช้แรงแล้วก็การควบคุมของแรงยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นให้พลอตกราฟของคำสั่งที่เราใช้ที่เวลาต่างๆนะครับ เวลาแรกนะครับใช้ f เป็นเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ f เนี่ย ต้องไม่เกิน 1,000 ก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง 0 ถึง 1,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็มุมที่กำหนดก็จะต้องอยู่ในช่วง -180 ถึง 180 องศานะครับ ก็พลอตกราฟตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงเวลาที่สิ้นสุด ซึ่งเส้นสีเหลืองเนี้ยก็คือควรจะเป็นเวลาเท่ากันกับ กราฟในรูปที่2นะครับ เพราะว่ามันคือช่วงเวลาที่เราใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ งานนี้นะครับก็ให้นักศึกษาทำนักศึกษาสามารถที่จะทำเป็นกลุ่มได้ไม่เกิน3คนนะครับ แต่สามารถที่จะทำคนเดียวก็ได้2คนก็ได้3คนก็ได้นะครับ โดยที่เป็นกลุ่มที่ไม่เกิน3คนนะครับ แล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ย ส่งงานนะครับก็ให้ส่งงานนี้ไม่ต้องทำบน MATLAB Grader นะครับให้นักเรียนเขียนโปรแกรมบน MATLAB แล้วก็ให้ส่งงานบน Canvas นะครับโดยที่ผมก็จะ กำหนดระบุรายละเอียดให้ใน Canvas นะครับว่าให้นักศึกษา ส่งงานยังไงนะครับโดยหลักๆก็ จะเป็นกราฟ 3 กราฟนั่นแหละนะครับที่โจทย์กำหนดแล้วก็โค้ดโปรแกรมที่นักศึกษาได้เขียนออกมานะครับโอเคก็คร่าวๆของโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์เล็กๆที่เราจะทำงานนี้นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับโอเคขอให้นักเรียนลองทำดูนะครับถ้าทำได้ก็แสดงว่าเราการเขียนโปรแกรมการเรียนที่เราเรียนมาในเทอมนี้เนี่ย นักศึกษาสามารถประยุกต์ได้แล้วก็ไปเอาไปทดลองใช้งานได้จริงได้นะครับอาจจะยากสักนิดนึงนะครับโปรเจกต์นี้อย่าเพิ่งหมดความอดทนนะครับลองพยายามทำดูนะครับ